หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินนัตโตะถั่วเน่าญี่ปุ่นนะครับ
เฮ้ยถั่วเน่า ถ้ามันกินได้เหรอ
กินได้ครับ
อ้าวมันเน่าแล้วนะ
มันคือเป็นแบบเรียกว่ายังไงมันเน่า เพราะว่ามันมีแบคทีเรียมันสร้างสปอร์ไว้นะครับ เขาจะเอาฟางไปต้มก่อนวิธีการทำพอเขาเอาฟางไปต้มปุ๊บมันจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งก็คือเอ่อนัตโตบาซิลัสนะครับ
เหรอ
มันก็จะ
อ๋อนัตโตบาซิลัสเขาก็เลยตั้งชื่อว่านัตโต
ก็คือ ใช่ ก็คือพอตัวมันตายแล้วเขาจะมันจะสร้างสปอร์แล้วพอมันมีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเจริญเติบโต
โอ้ โห
แล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็คือใยใยของมันเนี่ย
โหดูรูปสิครับเพื่อนๆเป็นใยเลยอะเป็นแบบยืดๆเลยอะ
ใช่
จริงๆนะมันเหมือนชีสเลยอะพี่เบสมันมีชีสไหม
ใช่ แต่อันนี้แบคทีเรียก็คือเป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ครับ มันก็คล้ายๆแบบมันเน่าแบบมีประโยชน์อะเหมือน
อ๋อ อ๋อพี่เบสครับถ้าเรากินไปเราจะไม่ท้องเสียใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็เหมือนนมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวมันก็คือนมบูดแหละครับ
อ๋อเหมือนนมเปรี้ยวหรือไม่ก็โยเกิร์ตใช่ไหมครับพี่เบส
ใช่ครับ
ส่วนน้องไบร์ทล่ะครับน้องไบร์ทกินนัตโตะกับพี่เบสไหมน้องไบร์ทกินอะไรอ่ะ
ไม่กิน เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ปลอม
แฮมเบอร์เกอร์ของปลอมแล้ววันนี้พี่เบสจะกินจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะลองชิมครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เบสอยากกินมาหลายวันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมีไอ้นี่ด้วยครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ขนมเผ็ดเกาหลี
โอ้ขนมเผ็ดเกาหลีจะเอามาทานคู่กับนัตโตะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ย เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
อืมเผ็ดไหมครับ ไหนลองหยิบออกมาใส่มือแบงค์สิ
ไม่เผ็ดครับ
หน้าตาเป็นแบบไหนหยิบมาสัก
ไม่เผ็ดครับหวานหวาน
เหรอโอ้เป็นแบบนี้อ่ะพี่เบส
มันเผ็ดนิดนึง
อืมเด็กอาจ
แค่ไม่เผ็ดแหละ
เด็กอาจจะมีรสชาติเผ็ดนัตโตะที่เราซื้อมาครับพี่เบสจะมีสองแบบนี่อันนี้เป็นสองแพ็คคู่อันนี้เป็นแพ็คเดียว
ใช่
โอเคพี่เบสเราจะกินห่อไหนดีครับ
ห่อนี้ครับ
โอเคแกะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่เบสอ่ะจะกินได้ไหมที่สำคัญพี่เบสจะอ้วกหรือเปล่าอันนี้เป็นการกินครั้งแรกของพี่เบสเลยนะครับพี่เบสเนี่ยดูใน YouTube มาดูพี่ๆคนอื่นอ่ะในช่อง
<laughs>
YouTube ใช่ไหมพี่เบสชอบดูช่องไหนครับ
ช่องเป็ดเป็ดทีวีครับ
เอ่อพี่เขากินนัตโตะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ตอนนี้เราเจอนัตโตะแล้ว เป็นเม็ดๆแบบนี้เลย
นี่ มันจะมีไอ้นี่แถมมาด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
โชยุ
ต้องต้องใส่ไหมโชยุ
ใส่ครับ
ใส่โห ตอนนี้พี่เบส
อุ้ยเมือก
โหเป็นเมือกอุ้ย ยืดเลยพี่เบส โห เหม็นไหม โหพี่เบสสัมผัสกลิ่นครั้งแรกเลย
กินยังไงอย่างนั้นก็ไม่รู้
กินยังไงก็ไม่รู้หากลิ่นมาแล้วพ่อแบงค์ได้กลิ่นแล้วนี่พี่เบสเขาดูวิธีการกินมามันมีใยเหมือนใยแมงมุมเลยนะเพื่อนๆ
ใช่ ถึงไม่ใช่แมงมุมแต่ก็มีเยื่อใย
<laughs> เป็นไงพี่เบสมีมุกด้วยบิงถึงไม่ใช่แมงมุมแต่พี่เบสก็มีเยื่อใยนี่ โอ
อื
้
ม nutto
ว้าว nutto ที่พี่เบสรอคอยมาหลายวัน
กินมันเหมือน ถั่ว
เหมือนถั่วใช่ไหม
ใช่มันเหมือนถั่วเหลือง
พี่เบสแต่พ่อแบงค์อ่ะได้กลิ่นมันแบบไม่เหม็นมากนะแต่ว่ามันมีความเป็นหืนๆน่ะ เหมือนมันแบบถั่วที่บูดนั่นแหละเนาะเขาเลยเรียกว่าถั่วเน่าวิธีการกินนะครับพี่เบสก็จะเอาโชยุใส่ลงไปพี่เบสจะกินได้กี่เม็ดนะครับเรามาดูกันนะครับหุย ดูสิทุกคนดูสิ มันมีความเป็นเยื่อใยมากเลยอ่ะกลิ่นไม่แรงมากนะครับเพื่อนๆกลิ่นสามารถอยู่ได้สามารถทนได้
ไม่มี
ตอนนี้พ่อแบงค์ได้กลิ่นละแต่ว่าไม่เหม็นมากกลิ่นพอทนได้โอ้
คน
ดูสิทุกคน
เมืองมันเยอะแล้ว
พอพี่เบสคนปุ๊บเมือกมันออกมาเลยอ่ะเอาครับเม็ดที่หนึ่ง หุยยืดเฮ้ย เฮ้ย เข้าปากไปแล้วครับเอาครับเอาครับ ตามด้วยขนมหน่อยขนมหน่อยขนมหน่อย โอ้โหพี่เบส
หอมเปรี้ยวๆครับ
ยืดยืดโอ้ โห โอ้โห ขนมตามไปอย่างไว น้ำตาเริ่มไหล
<laughs>
<laughs> โอเคครับพี่เบสหลังจากที่เราชิมไปสองสามคำแล้วพี่เบสยังกินได้เรื่อยๆครับ
ใช่
โหทีแรกอาแบงค์อะนึกว่าพี่เบสจะกินเม็ดเดียวนะรสชาติเป็นยังไงพอได้เหรอ
ก็พอได้เปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อไม่ถึงขนาดแบบอ้วกใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แล้วแล้วพี่เบสมีวิธีการกินยังไงบ้างครับวันนี้
นี่ครับใส่ข้าว
โหวันนี้พี่เบสจะกินnuttoกับข้าวเราจะตักnuttoลงไปโหดูสิเพื่อนๆมันยืดเลยอะเอาครับเอาครับใส่ลงไปในข้าวเลยครับ โหแบบนี้เลยโอเคโอเค
ต้องคนดิ
คนนิดนึงคนนิดนึง อื้อหือ
อืม
หือคลิปพี่เบสเขากินแบบเต็มปากเต็มคำเลยอะกินแบบเยอะอะไม่ใช่ว่ากินเล่นๆอะพี่เบสครับถ้ากินไม่หมดไม่เป็นไร พอแค่นี้ก่อนไหมหรือว่าจะเอาอีกหน่อย
เอาอีกครับ
เอาอีกหน่อยโอเคโหน้องบิงลองชิมไหมครับน้องบิง ตอนนี้นะครับพี่เบสกินnuttoนะครับถั่วเน่าจากประเทศญี่ปุ่นกินคู่กับข้าวสวยของประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นการ กินกันระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยนะครับอือหือนี่แล้วก็มีน้ำน้ำอะไรครับวันนี้
ยาคู
ยาคูบีทาเก้นเอาเลยครับพี่เบสครับพี่เบสในตอนที่พี่เบสดูช่องช่องอะไรนะ
เป็ดทีวี
เป็ดเป็ดทีวีอ่ะพี่เป็ดเป็ดอ่ะเขาเล่าว่าไงมั่งอ่ะ
ก็คือบางทีเขากินกินกับแก้มได้หลายอย่างเช่นกินกับเนื้อก็ได้กินกับอะไรก็ได้อะ
อ๋อกินกับเนื้อเนื้อย่างเกาหลีกินกับหมูกระทะอะไรอย่างนี้อ๋อบางทีก็บางทีก็กินกับข้าว
เฮ้ยหรือว่ากิน กินกับข้าวกับไข่ดาวอะ
โอ้
ทีเด็ดสุด
ทีเด็ดเลยใช่ไหมได้ได้ได้เราลองกินกับผัดกะเพราไหม
ผัดกะเพราnutto
<laughs> ผัดกะเพราnutto ก่อนหน้านี้อาแบงค์อยากจะบอกให้เพื่อนๆฟังก่อนหน้านี้พี่เบสอ่ะเขาจะถามอาแบงค์ทุกวันเลยว่าอาแบงค์ซื้อนัตโตะมายังอาแบงค์หนูอยากกินนัตโตะอาแบงค์อาแบงค์ เหรอหนูอยากรีวิวนัตโตะอ่ะเนี่ยหนูดูช่องพี่เป็ดเป็ดมาตลอดเลยวันนี้นะครับพี่เบสก็ได้กินสมใจอยากเลย
นี่ฮะเรา
นี่ฮะ
ใส่กะเพราลงไป
โห พี่เบสใส่นัตโตะเพิ่มเหรอโอ้มันยังยืดอยู่เลยอ่ะ กลิ่นสุดยอดเลยอ่ะตอนนี้นะครับพี่เบสเริ่มคลุกเคล้า
มันน่าจะแก้เลี่ยนได้เยอะ
ใช่ใช่โหข้าวของเราเป็นเป็นเยื่อใยเลยอ่ะเอาแล้วนะครับ อือหือ เฮ้ย เหมือนพี่เบสจะชอบนะครับ โหเอ๊ะพ่อแบงค์เคยจำได้อ่ะพี่เบสคนญี่ปุ่นบางคนอ่ะเขาก็ยังไม่กล้ากินเลยนะนัตโตะอ่ะ ใช่ไหม โอ้โห นี่นะครับพี่เบสตามความเชื่อของประเทศญี่ปุ่นนะนัตโตะเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่นทำจากถั่วเหลืองหมักด้วยเชื้อแบคทีเรียหลายสายพันธุ์เลยนะมีสายพันธุ์หนึ่งชื่อว่าสายพันธุ์นัตโตะก็เลยได้รับความนิยมรู้ไหมพี่เบสที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะเขาทานนัตโตะเนี่ยเป็นอาหารเช้าเลยนะ
เหรอ
ใช่ นัตโตะเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีนมีคุณค่ามากๆเขานิยมกันกินแทนเนื้อสัตว์เลยนะ
เหรอ
บางช่วงบางบ้านที่ไม่มีเนื้อสัตว์กินอ่ะเขาก็เอานัตโตะนี่แหละกินเป็นอาหารเช้าแทนเนื้อสัตว์เลยพี่เบสโอ้แต่เนื่องจากนัตโตะเนี่ยมีกลิ่นแรงและมีลักษณะเป็นเมือกดังนั้นจึงทำให้มีผู้ที่ชอบและไม่ชอบเห็นไหมพี่เบสกลิ่นมันแรงไงทำให้มีคนบางคนก็ไม่ชอบกินเลยนะแต่ว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบกินนัตโตะเป็นอาหารเช้า
ไม่ชอบ
พี่เบสชอบหรือไม่ชอบครับ
ก็ชอบอยู่ครับ
ก็ใช้ได้ใช่ไหมโอ้โหเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรับประทานผสมกับโชยุหรือซีอิ๊วญี่ปุ่นบางครั้งอ่ะใส่ไข่ดิบด้วยนะครับพี่เบสหรืออาจจะนำไปประกอบอาหารเช่นผัดมักกะโรนีผัดนัตโตะราเมงบางครั้งอ่ะทำแซนด์วิชนัตโตะก็ได้นะครับ
ครับ
ใช่หูดูสิทุกคนนี่เป็นเรื่องจริงนะครับพี่เบสกินนัตโตะกับข้าวสวยจนหมดจานเลยครับทุกคนโอ้โห อันนี้นะครับก็เป็นคลิป รีวิวการกินนัตโตะของพี่เบสครั้งแรกของพี่เบสงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย